หนูเกษณี เราสองคนเป็นพ่อกับแม่ของคนดีเขา ผม ได้รู้จากปากของลูกสาวของผมว่า กำลังคบหาดูใจกับหนูอยู่ คนดีบอกกับผมว่าหนูใกล้เรียนจบแล้ว ส่งทีสีดผ่าน หนูก็จะไปเรียนต่อที่ประเทศนอกเลยใช่ไหม ดวงตาคู่คมจับจ้อง คู่สนทนาอย่างหวังคำตอบ ค่ะ คุณพ่อ คุณย่าของเกด ท่านจะส่งให้ไปเรียนต่อ สาขาพืชไร่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ อยากให้เกดกลับมาพัฒนาไร่ตะวันรักของเรา และดูแลไร่ตะวันรักต่อจากท่านค่ะ เกดคิดคร่าวๆก็คงใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี ถึงจะจบปริญญาในด้านนี้ กลับมาก็คงสานต่อเจตนารมณ์ของคุณย่าท่าน อืม ดีนะ หนูเกด มีเข็มมุ่งในการใช้ชีวิตดี ธนัญชัยรับสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่น เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ในแววตาคู่สวยนั้น เขายอมรับว่าเพิ่งเคยได้พบเจอกับหญิงสาวครั้งแรก แต่เขาก็ถูกชะตาเด็กสาวคนนี้ตั้งแต่แรกเจอเลยก็ว่าได้ อาจจะใช่อย่างที่ลูกสาวของเขาบอก ว่าคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ เป็นคนพิเศษ มีอะไรหลายๆอย่างไม่เหมือนใคร แต่ก็นั่นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้น คงต้องใช้เวลาในการตอบโจทย์ประโยคของลูกสาว นานพอสมควร และเขาคิดว่าเขาคงไม่มีเวลาที่จะรอให้ถึงวันนั้นได้ เอาเอาไหนๆก็ออกมาทานข้าวกับผมและแม่ของคนดีแล้ว เรามาทานข้าวกันก่อนเถอะ อิ่มแล้วค่อยว่ากันต่อ ดีไหมคุณ คนนั่งอยู่หัวโต๊ะ หันไปขอความคิดเห็นกับภรรยา ที่เอาแต่นั่งเงียบ ตั้งแต่มาถึงร้านอาหารแล้ว ค่ะคุณดีค่ะ อิ่มแล้ว คุยธุระเสร็จ จะได้รีบกลับ ฉันล่ะ เหนียวตัวเต็มทน กว่าจะขับรถมาถึงมหาวิทยาลัยของลูก ก็ปาเข้าไปเกือบสองชั่วโมง ใบหน้างามงองำ ราวกับสมอเรือถ่วงเรือ บ่งบอกถึงความยุ่งยากในใจ ที่ไม่อยากใส่ใจอะไรเลย นอกจากความต้องการของตัวเอง เอาน่าคุณ คุยธุระกับหนูเกดก่อนเถอะ แล้วคุณจะแช่จะอาบน้ำก็ค่อยว่ากัน ยังไงซะ ก็เช็คอินที่โรงแรมไว้เรียบร้อยแล้ว คิดว่าคงใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ นันทชัยประนอมความรู้สึกของภรรยา อย่างหวังให้ผ่อนคลายลงบ้าง ด้วยเขารู้ดีว่าภรรยาสุดที่รักเดือดผุดๆมากแค่ไหน ตั้งแต่ได้รับรู้จากปากของลูกสาวแล้วว่า กำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงตรงหน้าอยู่ ถึงขนาดขอย้ายไปอยู่ที่บ้านกับหญิงคนรัก แต่ติดที่ว่าเจ้าหล่อน จะไปเรียนต่ออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และเราเราขออนุญาตตามไปเรียนต่อที่เมืองนอกด้วยเลย ประโยคนั้นทำเอาภรรยาของเขาปี๊ดแตก ด้วยพวกเขามีลูกสาวเพียงคนเดียวที่เป็นหัวแก้วหัวแหวนของบ้าน คบหาดูใจกับผู้หญิงด้วยกันก็ว่าหนักแล้ว ยังจะมาขอออกจากอ้อมกอดนี่สิ ทางครอบครัวเขารับไม่ได้ ที่จะให้แก้วตาดวงใจของทั้งสอง ต้องห่างอก เป็นเหตุให้พวกเขาต้องนำพาตัวเองบึ่งรถมาถึงมหาวิทยาลัยของลูกสาว เพียงเพื่อหาโอกาส ได้พูดคุยกับ ตัวต้นเหตุที่ทำให้ลูกสาวอันเป็นสุดที่รักต้องเปลี่ยนไป ขนาดเมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์ จะกลับไปให้พวกเขาชื่นใจ แต่ระยะหลังๆมานี้น้อยครั้งมากที่ลูกสาวจะกลับบ้าน แรกๆบอกว่ามีงานที่ต้องสะสาง แต่พอถูกเขาและภรรยาถามบ่อยครั้งเข้า ทำไมลูกสาวเปลี่ยนไปในช่วงหลังๆมานี้ สุดท้ายลูกสาวสุดที่รัก ก็ยอมรับความจริงกับเขาว่า มีแฟนและกำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงด้วยกัน อยู่นานหลายเดือนแล้ว แล้ววันหยุดก็มักไปขลุกอยู่ที่บ้านของแฟนสาว ไม่ให้เขาเป็นห่วงอะไร เพราะที่บ้านของเจ้าหล่อนปลอดภัยสุดๆ บ้านหลังที่ว่าอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านจัดสรรที่ถือว่า อลังการสุดๆ เท่าที่เขารู้มา หมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้มีเงินอย่างเดียวก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ นอกจากจะมีบารมีด้วย ราคาที่ถือว่าแพงริบลิ่ว เพราะเป็นการออกแบบ ที่ทันสมัยสุดๆ มากไปกว่านั้นคือระบบ ความปลอดภัย ที่ถือว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดในประเทศนี้เลยก็ว่าได้ เกษินีรู้สึกอึดอัดในหัวใจยังไงบอกไม่ถูก ด้วยรู้สึกว่าการมาของผู้ใหญ่ทั้งสอง ของหญิงคนรัก ชักไม่ใช่เรื่องปกติเสียแล้ว ทำให้กับข้าวมื้อนี้ ฝืดคอยิ่ง เกษินีรู้อยู่ในอกของตัวเองว่าความจริงใจที่เธอมีให้กับลูกสาวของทั้งสองมีมากมายสักแค่ไหน และสิ่งนั้นคงเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าทำไมเธอถึงกล้าที่จะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ ที่ที่ตรงที่ ทั้งสองต้องการ แรกๆเธอแปลกใจที่ได้รับโทรศัพท์ ที่ไม่คุ้นชิน พอรู้วัตถุประสงค์ ของปลายสายก็ทำให้เธอถึงบางอ้อ ว่าปลายสายได้เบอร์ของเธอมาได้ยังไง พอปรึกษากับหญิงคนรัก เธอก็ได้คำตอบว่า พ่อแม่ของเจ้าหล่อนอยากทำความรู้จักด้วย โดยมีข้อแม้ว่า ตัวลูกสาวไม่ต้องตามมา ซึ่งนั่นก็ไม่แปลก ที่ผู้ใหญ่ทั้งสองอาจจะสะดวกใจมากกว่า ที่จะพูดคุยกับเธอ โดยไม่ต้องเกรงใจลูกสาว และเธอก็ไม่มีปัญหาอะไรในข้อนั้น กลับเป็นการดีเสียอีก ที่จะทำให้เธอได้มีโอกาสแสดงความจริงใจต่อลูกสาวของพวกเขา อย่างไม่มีข้อกังขาใดๆ แต่ตอนนี้เพลานี้ สถานการณ์กลับดูเหมือน ไม่เป็นไปอย่างที่เธอคิดไว้เสียแล้ว ทุกอย่างดูอึมครึมสุดๆ เอาล่ะหนูเกดทานข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม เห็นรวบช้อนไปได้สักพักแล้ว คนนั่งอยู่หัวโต๊ะ ยังเป็นคนเริ่มบทสนทนาก่อนเสมอ ค่ะคุณพ่อ เกดอิ่มแล้วล่ะค่ะ เสียงหวานใส ตอบออกไปพอขอไปที ใบหน้างามเจื่อนลงนิดๆ เมื่อเหลือบไปสบตากับผู้หญิงอีกคนที่อยู่ตรงข้าม อืม ดี ผมกับแม่ของคนดี ที่นัดหนูเกดมาวันนี้ มีเรื่อง อยากจะคุยกับหนูเกดนะครับ เอาเป็นว่าผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ที่ผมจะพูดก็คือ ผมได้รับรู้จากปากของคนดีว่า คบหาดูใจกับหนูเกด ผมก็ไม่ติดอะไรมากหรอกนะครับ ที่หนูเกดกับลูกสาวของผม จะเป็นคนพิเศษของกันและกัน แต่ผมอยากจะมาขอร้อง ขอร้องหนูเกดสักหน่อยนะครับ ว่าผมกับแม่ของคนดีไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ ที่ลูกสาวคบหาดูใจกับผู้หญิงด้วยกัน ยอมรับว่าทุกวันนี้ ไม่มีการจำกัดของการคบหาดูใจ ระหว่างเพศเดียวกันแล้ว แม้นว่าจะเพศสภาพไหนๆ ขอแค่คนคนนั้นคือคนที่ใช่ทุกอย่างก็จบ แต่ผมกับบังออนปรึกษากันแล้วว่า จะให้หนูเกดอยู่ห่างจากลูกสาวของพวกเราก่อน กลับจากการไปร่ำไปเรียนต่อที่เมืองนอกแล้ว ถ้าเกิดหนูเกดกับคนดี จะกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้ง ผมกับคุณบังออนก็ไม่ว่าอะไร เพราะทางครอบครัวของเราอยากให้คนดีเขาได้มีโอกาส ได้เลือกว่าจะยอมรับที่จะมีความรักในเพศสภาพอย่างนี้จริงๆหรอ เพราะตั้งแต่ผม ฟูมฟักเลี้ยงดูลูกสาวมา และคนดีก็เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของครอบครัว ผมอยากให้ลูกสาวได้มีโอกาสที่จะเลือกบ้าง เพราะคนดีไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย นันทชัยกับภรรยาของเขาไม่เคยคิดที่จะกีดกัน ว่าไม่ให้ลูกสาวมีแฟน เปิดโอกาสแบบสุดๆ ตั้งแต่ลูกสาวเข้าสู่วัยสาวแล้ว เขามักจะถามลูกอยู่ตลอดเวลาว่า เมื่อไหร่จะมีแฟน แล้วพามาแนะนำให้ครอบครัวได้รู้จัก แต่ลูกสาวอันเป็นสุดที่รัก ก็มักจะตอบกลับเขาเสมอว่า ยังไม่เจอคนที่ใช่ ยอมรับว่า มีคนเข้ามาจีบเยอะแยะมากมาย และทุกคนก็มีโปรไฟล์ดีมากๆ เพราะโรงเรียนมัธยมที่ลูกสาวเล่าเรียน ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ครอบครัวที่มีอันจะกิน ส่วนใหญ่ในสังคม ล้วนส่งลูกหลานเข้าศึกษาต่อ ถึงแม้นว่าค่าเทอมจะไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ แต่ค่าแปะเจี๊ยะที่ต้องจ่าย หรือที่พูดง่ายๆก็คือ เงินสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนของผู้ปกครอง ก็เยอะเอาการ ถึงแม้นทางโรงเรียนจะพูดกับผู้ปกครองว่าเอาที่สะดวกไม่บังคับ ว่าจะบริจาคเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ระบบการศึกษาของไทย เราก็รู้ๆกันอยู่ มาวันนี้ลูกสาวของผม บอกกับพวกเราว่ามีแฟน ก็คือหนูเกตซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกัน ผมกับคุณบังออนกังวลมากและอยากให้ลูกสาวได้ใช้ชีวิตให้เป็นไปตามแบบคันลองคลองธรรม ดูสักระยะ ถ้าเกิดต่อไปสิ่งที่พวกผมคิด มันไม่ใช่ ผมกับบังออน ก็คงจะยอมรับ ให้ลูกสาวมีคู่ชีวิตเป็นเพศสภาพเดียวกัน นะครับหนูเกต ถือว่าเห็นใจ ในความเป็นพ่อเป็นแม่ ของผู้หญิงคนหนึ่งบ้างนะครับ ดวงตาคู่คมหม่นแสงลงนิดๆมีหนำซ้ำยังมีหยดหยาดน้ำใสๆ เอ่อลื้น ขึ้นมาในดวงตาคู่คมนั้น เท่าที่เกษณีรู้ มันยากเหลือเกินที่ผู้ชายอกสามศอก จะแสดงความอ่อนแอของเขาออกมาความเป็นบุรุษเพศมักจะมีแต่ความเข้มแข็ง คอยปกป้องคนที่เขารัก แม้นว่าเขาจะเจ็บปวดมากมายขนาดไหน น้ำตาแม้แต่หยดเดียวจะไม่ให้ ไหลออกมาละคายเคืองแก้มเลยแม้แต่น้อย เฉกเช่นเดียวกันกับชาย ที่เป็นบุพการีของหญิงคนรัก ดูท่าจะพยายามอย่างเต็มที่ จะไม่ให้แสดงความอ่อนแอของเขาออกมา เกษินีแทบหยุดหายใจเหมือนมีใครเอามีดนับพันเล่มทิ่มลงไปกลางหัวใจดวงน้อยของเธอให้ได้รู้สึก กระนั้นสมองที่กำลังทำงานประมวลผล ไม่มีการตอบรับที่จะผลิตคำพูดใดๆออกมาได้เลยในขณะนี้ นี่เหรอที่เขาว่าน้ำท่วมปาก มันเป็นอาการอย่างนี้หรอกหรือ เกษินีเธอเพิ่งเข้าใจในวันนี้จริงๆ และคิดว่า คงเป็นวันวิปโยคของเธอเลยก็อาจจะเป็นได้ อาจมีบางคนพยายามหาความแตกต่างในน้ำหนักของความสัมพันธ์ มองว่าสิ่งที่ได้ กับสิ่งที่รับ มันไม่พอดีกันสักเท่าไหร่ ยิ่งคิดก็ยิ่งต่างเริ่มมองว่าไม่มีค่าที่จะมอบความรักให้ จนทำให้เข็มตาชั่งของความรู้สึก เบนลง เกษินีไม่อยากเป็นคนนั้น คนที่ต้องยืนอยู่คนละฟากกับความรัก เอาความรักใส่ถุงแล้วชั่งไว้สุดท้ายเข็มของตาชั่งที่เคยตรง ก็เบนไปมา ซ้ายทีขวาที จนหน่วยวัดความรู้สึกเริ่มทำงาน เกษินีชักเริ่มไม่แน่ใจในความรู้สึกนั้นเสียแล้ว เพราะจากความเชื่อของเธอที่ผ่านมาก็คือ มันไม่ใช่การพยายามหาว่าใครรักใครมากกว่า ไม่ใช่การค้นหาว่าความรัก ความคิดถึงของอีกคน มีน้อยกว่าเราแค่ไหน ความสุขของความรักไม่เคยได้มาจากตรงนั้น แต่มันได้มาจากความรักที่ไม่ต้องการชั่งตวงอะไรเลย เออ เออ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเกดจะพูดให้เป็นอื่น คุณพ่อกับคุณแม่ก็คงจะไม่ยอมรับในสิ่งที่เกดจะพูด แต่เกดอยากจะบอก คุณพ่อกับคุณแม่นะคะว่า เกดกับน้องคนดี เราทั้งสอง รักกันด้วยหัวใจจริงๆค่ะ และสิ่งนั้นเกดก็ขอยืนยันว่าเกดรักน้องคนดีจริงๆ รักด้วยหัวใจทั้งหมดที่เกดมี ดวงตาคู่งามจับจ้องบุปการีของหญิงคนรักอย่างหวังสื่อ ให้เห็นใจเธอบ้าง เพราะความรักที่ก่อเกิด เกษินีไม่ได้ฝืน และพยายามเปลี่ยนเธอหรือหญิงคนรักเลย มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคน พยายามเปลี่ยนให้กาแฟแก้วหนึ่งกลายเป็นน้ำหวาน เพราะถ้าเธอทั้งสองพอใจแบบนั้น ในแบบที่พวกเธอเป็นจะไม่มีความหมายอะไร เพราะความรักที่พวกเธอมีให้แก่กัน ก็แค่ในวันที่เหนื่อยล้า ขอแค่มีสักที่ให้ได้พัก มีสถานที่สักแห่ง อาจจะเป็นแค่ตักของใครบางคน หรืออาจจะเป็นข้อความแสดงความห่วงใยจากใครคนหนึ่งก็เท่านั้น และเกษินีเธอคิดว่า เธอได้ค้นพบแล้ว พร้อมๆกับ คนของหัวใจของเธอ ก็ค้นพบเฉกเช่นเดียวกัน เพราะจากที่เธอเข้าใจในชีวิตแต่ละวันไม่ได้มีแค่ความสุข กว่าจะออกมาเรียนทำกิจกรรมต่างๆ พบปะผู้คนจนหลับถึงหมอน บางวันก็ล้าเกินจะรับไหว จนหัวใจอ่อนแรงลงเหลือคณา พลังที่มีก็เริ่มหดหาย สิ่งที่ต้องการในเวลานั้น คงเป็นการได้ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเอง สักห้านาทีก็ยังดี และความรักที่ก่อเกิดกับเธอในเวลานี้ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดที่เธอเพิ่งได้ค้นเจอ และเธอก็เชื่อว่า ตัวเธอเองก็เปรียบแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดสำหรับหญิงคนรัก เชกเช่นเดียวกัน เออ เออ นันทชัยรู้สึกกระอักกระอ่วมในหัวใจยิ่งนัก ด้วยเด็กสาวตรงหน้าช่างดูชัดเจนในความรู้สึกของเจ้าหล่อนหนักหนา ดวงตาคู่งามนั้นอีก ฉาบฉายความรู้สึกทุกอย่างออกมา จนรับรู้ได้ถึงความจริงใจนั้น นันทชัยรู้ดีไม่ใช่เรื่องง่ายที่ชีวิตของคนเราจะได้พบเจอกับคนที่มีลักษณะนี้ และเขาคิดว่าลูกสาวของเขาตาแหลมคมเป็นอย่างมาก ที่เลือกคนรักคนแรกของชีวิต เป็นคนที่มีลักษณะความจริงใจได้มากมายถึงเพียงนี้ และเขารู้ดีว่าคนเราเกิดมาในโลกใบใหญ่ เราเป็นความสุขของทุกคนไม่ได้หรอก เพราะงั้น เราจงเลือกเป็นความสุขสำหรับใครบางคนก็พอ และเขารู้สึกดีที่ลูกสาวค้นเจอคนที่นำพาซึ่งความสุขมาให้ แต่ถ้าเกิดความรู้สึกนั้นก่อเกิดในเวลาที่ใช่ ลูกสาวของเขาจะสุขมากแค่ไหนนะ เพราะดูช่วงหลังๆมานี้ ลูกสาวของเขาสดใส มีความสุข ร่าเริงแบบสุดๆ เมื่อเขาเห็นเวลากลับบ้าน และที่สำคัญ ผลการเรียนดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา จนต้องโทรศัพท์พูดคุยกับเพื่อนรัก ที่มีตำแหน่งเป็นอธิการบดีของทางมหาวิทยาลัยที่ลูกสาวเขาเรียนอยู่ ถึงแม้นเขาจะมีเส้นสาย แต่เขาก็ไม่เคยใช้อภิสิทธิ์ในการแลกเกรดให้กับลูกสาวเลยแม้แต่สักครั้ง เขาบอกกับเพื่อนรักว่า สอดส่องพฤติกรรมของลูกสาวแบบห่างๆให้เขาหน่อยก็เท่านั้น ซึ่งลูกสาวของเขาก็ไม่เคยก่อปัญหาให้เขาต้องลำบากใจเลยแม้แต่สักครา จนได้รับคำชมผ่านทางโทรศัพท์ ถึงเขาอยู่บ่อยครั้ง นันทชัยเชื่อว่าแค่นั้นมันก็สุขใจสุดๆแล้วสำหรับหัวอกของความเป็นพ่อคนหนึ่ง อ้อย คุณนันทชัย คุณจะมาพูดอธิบายอะไรให้มันยืดยาว คุณก็แค่บอกไปว่า พวกเราขอห้าม ไม่ให้หนุ่มคนนี้คบหาดูใจกับลูกสาวของเรา แค่นั้นมันก็จบ คุณจะทำเรื่องง่ายๆ ให้มันเป็นเรื่องยุ่งยากไปทำไม ไป ไป ทานข้าวอิ่มแล้ว เรียกพนักงานมาเช็คบิล แล้วก็แยกย้าย กันกลับ ฉันเสียเวลาตรงนี้นานแล้วนะคุณ ส่วนหนูก็กลับบ้านกลับช่องได้ ไม่นานจะไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาไม่ใช่หรอ ที่โน่นน่ะ ได้ข่าวว่า เขาไม่แคร์เรื่องที่ใครต่อใครจะคบกันหรอก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็สามารถ แต่งงานกันได้ แต่ฉันอยากจะบอกหนูว่านี่มันเมืองไทย ความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้น มันยังไม่เป็นที่ยอมรับ และเปิดกว้างในบ้านของเรา คิดว่าหนูคงเข้าใจหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่ อย่างพวกเรานะ ถ้าเกิดมีใครรู้ว่า ลูกสาวรักชอบกับผู้หญิงด้วยกันแล้ว เราสองคนจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ยิ่งใหญ่เพื่อนข้างบ้านนั่นอีก ถ้าเกิดรู้เรื่องนี้เข้า คงเอาไปเมากันสามบ้านแปดบ้าน เป็นแน่เลย ได้ยินไปถึงไหน อายเข้าไปถึงนั่น เอาล่ะ ฉันขี้เกียจอธิบายแล้ว ยังไงซะ ขอสั่งห้ามเธอเลยนะ ห้ามคบหาดูใจกับลูกสาวของฉันอีก ชื่ออะไรนะ ชื่อเกดใช่ไหม คิดว่าพูดถึงขนาดนี้แล้ว เธอคงเข้าใจนะ สมองสมอง ไอคิวก็ขนาด เรียนต่อเมืองนอกได้ ก็คงเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด เพื่อเห็นแก่ความรัก ที่หนูมีให้กับลูกสาวของฉัน ฉันให้โอกาสหนูคบหาดูใจกับลูกสาวของฉัน จนเรียนจบมหาวิทยาลัยในเมืองไทยเลยแล้วกัน และก็คงไม่กี่เดือนจากนี้ พอไปเรียนต่อที่เมืองนอกแล้ว ห้ามเลยนะ ห้ามติดต่อลูกสาวฉันมาอีก และถ้ารักลูกสาวฉันจริง ก็ควรจะให้โอกาสลูกสาวของฉันได้เลือกคบคนใหม่ๆดูบ้าง ไม่แน่นะ พอหนูกลับมาจากเมืองนอก ลูกสาวของฉัน อาจจะมีลูกมีเต้า แต่งงงแต่งงานไปแล้วก็ได้ เอาล่ะ หมดเรื่องจะพูดแล้ว คิดว่าที่ฉันพูดไป คงพอเข้าใจนะ ไปค่ะ ไปหาคุณ กลับได้แล้ว